เอาละนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสาร สาระน่ารู้นะฮะและก็รวมไปถึงกิจกรรมดีๆกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับณบริเวณหน้าลานนะครับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดหนองบัวลำพูของพวกเรานะฮะได้มีการจัดพิธีสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและก็รวมไปถึงสวดเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันสถาปนาจังหวัดหนองบัวลำพูที่ครบรอบสามสิบเอ็ดปีนะครับโดยนายสุรศักดิ์อักษรกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยนายชยาพรหมานะครับนายสศินพัฒนพิรมนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูและก็รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกภาคส่วนนะครับและก็ยังมีทางพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเข้าร่วมงานพิธีในครั้งนี้นะครับกันอย่างคับคั่งนะครับโดยนายสุรศักดิ์อักษรกุลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับท่านก็ทำการจุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยต่อด้วยนายชยาพรหมมานะครับจุดเทียนส่องแสงธรรมและก็พร้อมทั้งนำพี่น้องประชาชนนะฮะและก็รวมไปถึงทุกคนเนี่ยรับฟังพระธรรมเทศนานะฮะจากพระเทพวัชรวิสูตรนะครับเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมกับนั่งสมาธินะฮะก่อนจะเข้าสู่พิธีรับน้ำพระพุทธมนต์นะฮะจากสมเด็จพระสังฆราชสังฆปรินายกนะครับต่อด้วยการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนื่องในวันสถาปนานะครับจังหวัดหนองบัวลำพูที่ครบรอบนะฮะสามสิบเอ็ดปีนะครับต่อจากนั้นช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเรานะฮะช่วงเช้านี่เราจะพยายามเก็บภาพนะครับช่วงเช้าของวันที่หนึ่งนะฮะจะมีพิธีบวงสรวงนะครับณศาลสมเด็จพระนเรศวรและก็รวมไปถึงช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนี่ก็จะมีพิธีรำบวงสรวงนะฮะ องค์สมเด็จพระนเรศวรซึ่งได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะมีผู้เข้าร่วมรำในครั้งนี้นะฮะมากกว่า สามพัน คนนะครับเดี๋ยวยังไง ข่าวคืบหน้ายังไงนะฮะทางพวกเรานะฮะเพจหนองบัวลำพูโพสต์ทูเดย์ช่องวัน HD นะครับจะนำภาพนะฮะรวมไปถึงบรรยากาศมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามรับชมนะฮะ ข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆทางเพจของพวกเราได้เลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งในส่วนของ YouTube Channel นะฮะ TikTok Channel และก็รวมไปถึง Facebook Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ